ครับผมสวัสดีครับผมวุฒินะครับสราวุธใจซื่อนะครับ ประจำ AIS นะครับเทเลวิทช็อปนะครับสาขาเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวฟังก์ชันนะครับ Quick Shot นะครับของ Samsung นะครับจะเป็นการย้ายข้อมูลนะครับ รูปภาพหรือว่าไฟล์นะครับ พวกวิดีโอไฟล์งานนะครับด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ เป็นตัว Quick Shot ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ เป็นตัวSamsung Galaxy นะครับS22 Ultra นะครับ แล้วก็ตัว Flip 4นะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับ แค่ลูกค้าปัดเลื่อนปัดหน้าจอลงนะครับ แล้วก็มาเลือกฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปัดด้านข้างนะครับ เลือกเป็น Quick Shot นะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องเปิดไว้นะ ปกติก็จะไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าเราจะเลือกเป็นตัว Quick Shot เราก็แค่เข้ามาเปิดไว้นะครับ เปิดไว้ทั้งสองเครื่องพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมจะย้ายเป็นตัวรูปภาพนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตให้ดู เราเข้ามาแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ ที่เราต้องการย้ายอย่างเช่นเป็นรูปภาพตัวนี้นะครับ เราก็กดตรงคำว่าแชร์นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น Quick Shot ตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็มาค้นหาชื่อนะครับที่ ต้องการจะย้ายไปมือถือเครื่องนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวFlip 4นะครับ เราก็แตะตรง Flip 4ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นโชว์นะครับ ตัวนี้ก็ เราก็กดยอมรับ ปุ๊บอันนี้ก็ทำการ ย้ายรูปภาพจากตัว S22 Ultra มา Flip 4เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เปิดดู นะครับผม สำหรับตัว Quick Shot นะครับก็เป็นการย้ายรูปภาพหรือว่าไฟล์ภาพแบบง่ายๆอย่างนี้ครับผมครับสวัสดี